นายธีรสุทธิวัฒนานนท์ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมโครงการสงเคราะห์ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ในการดำรงชีพแก่ผู้ด้อยโอกาสในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ที่บริเวณโดมเทศบาลเมืองชลบุรี สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี โดยเทศบาลเมืองชลบุรีได้ตระหนักดีว่าความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ประชาชนทุกคนควรได้รับสิทธิ์ และเข้าถึงระบบการคุ้มครองทางสังคม ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยเฉพาะการส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์หลักในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เทศบาลเมืองชลบุรี จึงได้จัดทำโครงการสงเคราะห์ประชาชนขึ้น